จะเกิดอะไรขึ้น แฟนหมอลำว่าอย่างไรค่ะพี่น้อง โอ้โห เป็นประเด็นที่ว่าฮือฮาค่ะ คนแห่เปรียบเทียบ บางคนก็เปรียบเทียบ บางคนก็พูดไปนั่นไปนี่ มักทีมใดกับทีมนั้น เอา FC เจ้าของ FC ฝ่ายนั้น FC ฝ่ายนี้ มาตีกันค่ะพี่น้องในคอมเมนต์ในตอนนี้ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่ามันมี สำหรับหมอลำแต่ละคณะ หมอลำเรื่อง หมอลำหมู่ หมอลำหยังนี่ล่ะ มันต้องมีเรื่องลำในแต่ละฤดูกาลนะคะพี่น้อง ลำเรื่องนั้นเรื่องนี้ จำปาสี่ต้น เรื่องสังข์ทอง เรื่องพระเวสสันดร เรื่องนั้นเรื่องนี้ ซึ่งในฤดูกาลที่จะถึงนี้ ฤดูกาลที่ 67 68 เนี่ยค่ะพี่น้อง มันมีสองคณะที่ชนกัน เขาเอิ้นว่าลำเรื่องเดียวกัน แต่เป็นหมอลำทำนองขอนแก่นกับหมอลำเพลิน นั่นก็คือทางคณะหมอลำใจเกินร้อยบอย ศิริชัย กับทางหมอลำลำเพลินโชว์สาวน้อยสองนั่นแหละค่ะพี่น้อง มาสิอ่านให้ฟัง ทางเพจจักรวาลหมอลำเพิ่นได้เอามาลง สาวเนยไปเห็นตอนแรกก็บ่คิดว่ามันสิเกิดแบบคนไปเถียงกันใต้คอมเมนต์ขนาดนี้ เพราะว่ามันก็ถึงจะเป็นเรื่องเดียวกัน แต่อาจจะบ่ได้ออกมาเป็นทำนองเดียวกันดอกเนาะ คนแต่งก็คนละคน ชื่อเรื่องชื่อเดียวกันซื่อๆ แฟนหมอลำว่ายังไง ในฤดูกาลหน้าจะได้ดูหมอลำเรื่องต่อกลอนพระอภัยมณีสองเวอร์ชั่น พี่น้อง พระอภัยมณี ผู้ใดเรียนอยู่สมัยประถมฮู้จักแน่นอน 100% ก็สิมีนางเงือก มีพระอภัยมณี มีม้านิลมังกร จั่งซี้ มีนางยักษ์ นี่คือตัวละครหลักของพระอภัยมณีนั่นเองค่ะ เพิ่นก็ว่าใจตรงกันโดยบังเอิญสำหรับหัวหน้าบอย ศิริชัย คณะใจเกินร้อยกับเฮียหน่อยบอสโจ ยมนินทร์ วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ ที่ในฤดูกาลหน้าได้เลือกหมอลำกลอนเรื่องพระอภัยมณี เพิ่นว่าจั่งซี้ โดยวานนี้หัวหน้าบอยได้โพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวสาเหตุที่เลือกเรื่องพระอภัยมณีว่า ฤดูกาลนี้ผมเลือกเรื่องพระอภัยมณี หนึ่ง ผมเกิดในวันสุนทรภู่ รำลึกกวีเอกของโลก สอง อยากนำวรรณคดีไทยมาใส่ภาษาทำนองและการแสดงแบบหมอลำ สาม ตัวละครมีครบ นางยักษ์ นางเงือก ม้านิลมังกร ติดตามดูได้นะครับว่าใครจะได้แสดงบทไหนในเรื่องพระอภัยมณี และมื้อนี้ก็เห็นทางบอสได้มาอ่านบทก็ยิ้มเปื่อยๆ น่าจะพอใจในบทนี้มากๆ เป็นการประยุกต์เอาวรรณคดีไทยมาแสดงในรูปแบบของหมอลำกลอนค่ะพี่น้อง หมอลำต่อกลอน หมอลำเรื่อง แต่ต่อมาในวันนี้นะคะ ในมื้อวานนั่นเองค่ะพี่น้อง ในประมาณ 3-4 มื้อก่อน ต่อมาทางเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์ ได้แชร์โพสต์ของอาจารย์โจ ไทยราษฎร์ที่เคยโพสต์ไว้ตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมาว่า ขอบพระคุณอาจารย์โจ ไทยราษฎร์มากๆ นะครับ ที่ประพันธ์กลอนลำเรื่องพระอภัยมณี ให้กับหมอลำเพลินน้องใหม่สาวน้อยลำเพลินโชว์ งานนี้ไม่ดราม่า เพราะกำไรตกอยู่ที่แฟนหมอลำ แต่สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นต่อจากนี้คือหนีการถูกเปรียบเทียบไม่ได้อย่างแน่นอน แต่ก็ต้องติดตามกันต่อไปกับพระอภัยมณีเวอร์ชั่นลำทำนองขอนแก่นกับคณะหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็เวอร์ชั่นลำเพลินจากหมอลำน้องใหม่อย่างสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองค่ะพี่น้อง ต้องบอกกันเลยว่าในฐานะเป็นคนเบิ่งได้เปรียบแน่นอน ไม่มีการเปรียบเทียบนะคะ คันในตัวสาวเนยเองเนาะ ได้เบิ่งสองเวอร์ชัน ได้แบบเฮาเรียนมา เฮารู้ว่าเวอร์ชันวรรณคดีเป็นจั่งใด เวอร์ชันละครเวทีเป็นจั่งใด เฮาก็ไปเบิ่งมาหลายหม่องแล้ว แต่เวอร์ชันหมอลำยังบ่เคยเกิดขึ้นในนี่ค่ะพี่น้อง บ่เคยเห็นตั้งแต่ติดตามหมอลำมาเนี่ย ยังไม่เคยเห็นพระอภัยมณีเวอร์ชันหมอลำ ต้องเบิ่งว่าสิปังขนาดใด ผู้ใดสิแสดงเป็นนางเงือก ผู้ใดสิได้เป็นมานิลมังกร ผู้ใดสิได้เป็นพระอภัยมณี ที่แน่ๆ พระอภัยมณีนะคะ ก็ต้องเป็นพระเอกของเรื่องอยู่แล้ว ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป แล้วก็นางเงือกค่ะพี่น้อง สิได้ใส่หางนางเงือกบ่หรือจั่งใด โอ้ย ลุ้นแฮง นางเงือกสิเกยตื้นขึ้นไปฮ้านหมอลำแล้วบัดนี้พี่น้อง แต่มันก็บ่วายนะคะ จะมีคนมาเปรียบเทียบ เพราะว่าเนี่ย จั่งทางสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ได้แชร์นั่นแหละ ของอาจารย์โจ ไทยราษฎร์นั่นแหละ ในเรื่องการประพันธ์พระอภัยมณี แล้วมาส่องคอมเมนต์ว่าทำไมถึงว่ามีคนมาเปรียบเทียบ คอมเมนต์พี่น้องแตกแตน คนเปรียบเทียบก็มีเอย คนบอกว่าโอ้ยดีใจได้กำไรก็มีเอย คนบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญก็มีเอยค่ะพี่น้อง มันมีหลายความคิดหลายตรรกะของแต่ละคน เฮาก็บ่สามารถที่จะไปควบคุมความคิดไผได้ พี่น้องมาเบิ่งนะคะ เพิ่นบอกว่ากำไรอยู่ที่ท่านผู้ชม อาจารย์ท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ ข้อยคือวางไว้ในใจของวงใจเกินร้อยแต่เพียงผู้เดียว อันนี้มันก็มีคนมาพูดนั่นแหละ ฟังจากกลอนสองกลอนก็ได้อยู่ แต่ถ้าฟังยาวๆ บ่ได้ค่ะ ข้อยง่วง อันนี้ก็คือคนที่ไม่ค่อยชอบหมอลำนะคะ ในช่วงหมอลำ สาวน้อย เฮ้อ ทำไมมาทำแบบนี้ แบบว่าสาวน้อยมาเฮ็ดตาม มันเฮาก็บ่ทราบว่าผู้ใดเฮ็ดตามไผค่ะพี่น้อง ดูที่ฝีมือรายละเอียดใครจะทำได้มากกว่ากัน และนี่คือผู้ชมเป็นการตัดสินใจว่าใครจะได้เป็นของแท้ที่จะครองใจแม่ยกพ่อยก ที่แน่ๆ ให้กำลังใจทั้งสองวงนะคะ อันนี้ก็คือพูดดีมากๆ แฟนคลับคนละกลุ่ม มันก็ต้องมีการเปรียบเทียบกันเป็นธรรมดา พี่น้องเนี่ยค่ะ เบิ่งคอมเมนต์ ไม่ได้โมเมขึ้นมานะคะ มันมีคนมาเม้นจริงๆ ในเรื่องการเปรียบเทียบนะคะ ในเรื่องการที่ว่าการแสดงนู่นนั่นนี่ มักไผมักมันจ้า เป็นกำลังใจให้ทุกวงนั่นแหละจ้า แต่ชอบใจเกินร้อยบอย ศิริชัยมากกว่า อันนี้ก็คือเป็นทาง FC ทางนั้นเนาะ อยากร้องเห็นหมอลำร้องเรื่องนี้ก็คือ มันเป็นเรื่องที่น่าสนุกมากๆ สำหรับพระอภัยมณี สาวเนยกะอยากรอติดตามคือกัน ชอบวงไหนก็จ้างวงนั้นไปดู แล้วแต่คนมัก ไผมักเต้ยยาวๆ ไผมักฟังลำเรื่องก็แล้วแต่สิจ้าง อันนี้ก็เว้าถือคือกัน มักวงใดก็จ้างวงนั้น คันเจ้าอยากเบิ่งทั้งสองวง เจ้าก็จ้างสองวงมา มันก็แล้วแต่ ไม่มีดราม่านะครับ ถ้าคณะใหญ่ๆ มาใกล้บ้านผมก็ไปดูหมดนะครับ อันนี้คือคนที่แบบ คันคณะหมอลำใหญ่ๆ มาไปเบิ่งหมดแหละ บ่ว่าสิเป็นคณะใด ผมบ่ดราม่า ใจเกินร้อยที่สุด สาวน้อยที่สุด เนี่ย คือมันก็มีคนมามักไผมักมัน ขอนแก่นเบิ่งใจเกินร้อย ไผมักลำเพลินก็เบิ่งสาวน้อย จบ บ่ต้องหาเปรียบเทียบดอกจ้า ว่าจั่งซี้ มันก็ถูกต้องความเพิ่นคือกัน ผู้ใดมักลำเพลินก็ไปเบิ่งสาวน้อย ผู้ใดมักทำนองขอนแก่นก็มาเบิ่งใจเกินร้อย ถึงจะเป็นเรื่องเดียวกัน แต่บทบ่คือกันแน่นอน อาจจะคล้ายคลึงกัน แต่ไม่เหมือนกันแน่นอน ตัวแสดงก็คนละตัว คนแสดงก็คือคนละคน พระเอกคนละคน นางเอกคนละคน ตัวละครหลักคนละคน ตัวละครรองคนละคน ตัวร้ายคนละคน การแสดงแต่ละคนก็บ่คือกัน หน้าตาคนก็บ่คือกัน เพราะฉะนั้นบ่สามารถเปรียบเทียบได้ สำหรับรายละเอียดที่ว่าไผสิเฮ็ดฉากดีฉากงามนั่นจั่งซี้ มันอยู่ที่แต่ละวงจะดีไซน์ออกมายังไง เพราะบางวงจั่งเปรียบเทียบเนาะ ใส่อั่นไปเว้าถึงเรื่องบางวงที่ว่าวงนกพงศกรเอาช้างขึ้นเวทีจั่งซี้ อันนี้ก็ถือว่าอลังการ เจ้าสิเอาช้างขึ้นเวทีบ่ เจ้าสิเอาม้าขึ้นเวทีบ่ ก็แล้วแต่เจ้า วงระเบียบวาทะศิลป์เอาพญานาคขึ้นเวทีจั่งซี้ มันก็แล้วแต่ว่าไผสิเอาหยังขึ้นเวที ผู้ใดสิสื่อความปังออกมาได้ส่ำใด จากการที่เฮ็ดหมอลำเรื่องในแต่ละปี แต่ละปี แต่คนก็มาคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวกัน ผู้ใดอยากเบิ่งคอมเมนต์เต็มๆ นะคะ บ่สามารถอ่านได้หมด เพราะว่ามันก็บางคอมเมนต์ก็แรง เพราะว่ามันแฟนคลับคนละกลุ่ม มันก็ชอบคนละแบบ ซึ่งมันก็มีการเปรียบเทียบกันแน่นอน เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ไปดูในจักรวาลหมอลำ เพิ่นได้โพสต์ไว้สำหรับเรื่องการที่ว่าสองหมอลำยักษ์ใหญ่มีการลำเรื่องชนกันเป็นเรื่องบังเอิญนั่นเองค่ะ จั่งใดก็ไปอ่านคอมเมนต์ได้ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องมีราวมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ ก็รอติดตามฤดูกาลหน้า ลุ้นกันว่าสิออกมาเป็นแนวใดสำหรับลำเรื่องพระอภัยมณี เวอร์ชั่นลำเพลินและเวอร์ชั่นทำนองขอนแก่น จากคณะหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็คณะหมอลำน้องใหม่อย่างสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองค่ะ